แค่เริ่มต้น
นี่แค่เริ่มต้น อู้ มาเนี่ยท่านผู้ชม สวัสดีครับพบกับเพจอยู่กับสิงห์วันนี้เราได้มีโอกาสมาลุยทุ่งนากันอีกแล้วครับจากปีที่แล้วนะไม่มันก็พอน้ำลงอ่ะมันก็ไม่ได้ไม่ได้บุกไม่ได้ลุยเลยวันนี้มากับมือมือปราบคนเดิมน้องพีทครับ นี่เตรียมกันพร้อมแล้ว เดี๋ยวจะบุกทุ่งนาตรงนี้นะ เมื่อวานน้องพีทมันขับรถมาดูครับแล้วก็เห็นน้ำขึ้นก็เลยชวนกันมาดูครับเช้านี้ลองบุกดูครับว่ามีตัวหรือเปล่าถือว่าเป็นน้ำแรกนะหลังจากฝนตกมาเนี่ยไปลุยกันครับเตรียมอุปกรณ์อยู่นะ เหยื่อที่ใช้ก็เป็น กบยางวิศวะ ไปลุยกันครับทุกคน ให้ผู้ชำนาญหมายเดินนำครับ เย็นเบลอ เฮ้ย ตรงนี้เนี่ยครับมันเป็นร่องนะเป็นร่องมะพร้าวที่เขาไว้ขุดไว้ปลูกมะพร้าวครับ มันก็เลยเดินสะดวกหน่อยนะเมื่อก่อนมันไม่มีเราต้องบุกนาอย่างเดียว พี่นั่นบาจับ นั่นนั่น นี่ครับตอนนี้เราก็มาถึงปลายทางแล้วนะ ปลายทาง แต่ ยังไม่ได้สักตัวครับกัดครั้งเดียวนะกัดของน้องพีทครั้งเดียวเราจะเดินบุกในนาเลย ไปดูกันครับได้เวลา ฉุดฉาย เดี๋ยวแบบนี้แล้วกันครับกล้องตัว GoPro สิบสองเนี่ยจะเดี๋ยวจะให้น้องพีทคล้องคอไว้ แล้วก็ของผมก็ค่อยดูจากตัวนู้นเอานะครับ เพราะว่าลืมพาสายคล้องคอมาทุกคน ดูมุมสูงเอาก็พอของผม เดี๋ยวให้น้องพีทใช้อันนี้
มาเลยคราวนี้เลยนั่นจริงรู้เลย
แค่ออกตัวครับ
แค่เริ่มต้น
นี่แค่เริ่มต้น นี่แค่เริ่มต้นครับยันไข่ครับ คลิปนี้ต้องมีตัว โอ้ยเอิบเอิบพิษ ครับมาดูกันครับ โอ้เวทนา fishing อีกแล้ว ไม่ได้เอา ตัวคล้องมานะแล้วทีนี้ผมกับน้องพีทต้องแบ่งกล้องกันคนละตัวเพื่อให้ทุกคนได้ดูครับ นี่ครับ วิศวะสีขาวนะครับ เห็นไหมเอ่ย นี่ ใบหลิวสถานแบบงาน สามดี มีกันสวะกับวิศวะวัดจะจะเน้นๆช่อนเห็นเป็นโดน มาแล้วแต้มแรก ทุกคน ไซส์สวยนะช่อนนา ประมาณสามขีด ประมาณสามขีดครับ เห็นมันกัดลูกปลานะเมื่อกี้ก็เลยรีบเดินมาตี ไปดูกันต่อ ตาเบ็ดฝัง ฝังเข้ากระโหลกเลย ตาเบ็ดฝังแบบฝังสองตา ฝังแบบนี้คือหลุดยากมากครับเพราะมันแข็ง ดูดิ ดูดิ ตาเบ็ดคมไม่คมทะลุอ่ะ ทะลุทั้งคู่เลยครับน่ะ โคตรคมอ่ะบอกเลย นี่ วิศวะสีขาวครับทุกคน
ไม่ตกนานแล้วเลยเหรอ
สุดยอดเลยมาแล้วครับทุกคนแต้มแรก ฝากด้วยนะครับกบยางวิศวะแล้วดูครับนี่ อนาถา fishing ไหม คือกว่าจะได้คลิปอะครับบอกเลย ไม่ง่ายครับไม่ง่าย
ไม้นี้แหละ น้อยอะ น้อยอะ ไม้เงียบแป๊กเลย <laughs> อู้
ไม้เนี่ยท่านผู้ชม โอ้ไม้กันแห้วครับทุกคน นู่นไม้กันแห้วมาแล้ว
ไม้เนี่ยท่านผู้ชม
เฮลมาแล้ว วิศวะสีขาวเหมือนกันครับน้องพีท ฝากไว้ด้วยนะครับกบยางวิศวะใบหลิวสถานแบบงานสามดีมีการสว่างของวิศวะวัดจะจะเน้นๆช่อนเห็นเป็นโดน
มากันเฮล
ไม้กันแนว ไม้กันแนว โอ้หลุด โธ่ เพชร ไปฝนตก ตอนนี้ต้องกลับแล้วครับทุกคนเพราะว่า ฝนมาอีกแล้วดูดิโอ้ได้ตกแค่ไม่นานนะ โคตรซิงเลยครับแล้วเดินมาเนี่ยในนาดูดิโอ้ แล้วฝนดันตกอีก วันนี้กะว่าจะตกตกปลาเนี่ยสักครึ่งวันนะครับแต่ว่าตอนนี้ตกได้ไม่กี่ชั่วโมง สองชั่วโมงกว่าๆครับโอ้ ฝนก็ตกอีกแล้ว แล้วเมื่อกี้เซ็งกว่าคือวัดหลุดครับทุกคน เดี๋ยวขอเดินกลับก่อนนะครับ อืม เดี๋ยวจะเดินกลับเนี่ยแล้วก็ตีไปเลาะไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับเผื่อว่าจะมีตัวให้ทุกคนได้ดูนะครับ ขอตัวเดินกลับก่อน รถจอดอยู่นู่น
นี่น่าหลึกจัง
ไม่นี่กูเรียกเทียมนี่แหละ
ตอนนี้ตรงนู้นออกเชียงโก้เลยเยอะ
ยังโคเลยเหรอวะ
อืมวันนี้เนี่ยลูก มันยิ่งว่าไง ของเล่นอะ
เทียมไหนวะ หลึกเลยอ่ะเนาะ
โลกเลย พวกอะไรเชียงโก้
เจ็บกันเบ็ดดี เฮีย โอ้ย เอาเข้ากันแบบนี้
โลกเลย
หัวไม่ถึงโคเลยอ่ะ
โอ้คุด
เฮีย สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้เลยอยู่กับสิงห์แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม อยู่กับสิงห์ด้วยครับแล้วก็ฝากด้วยครับกบยางวิศวะ มีให้เลือกทั้งหมดห้าสีนะสีขาวสีดำสีเขียว สีแดงและก็สีม่วง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ